ตลาดคริปโตกำลังเข้าสู่ยุคหมี บิตคอยน์ร่วงระนาว ใครที่เคยฝันหวานถึงกำไรงามๆอาจต้องกลับมานั่งทบทวนกันใหม่ เพราะแค่เดือนเดียวราคาบิตคอยน์ดิ่งลงจนน่าใจหาย กำไรที่เคยทำไว้ตั้งแต่ต้นปีหายวับไปถึง 30% เลยทีเดียว หลังจากที่บิตคอยน์เคยพุ่งทะยานไปแตะจุดสูงสุดใหม่ ที่ 126,198 ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2025 แต่แล้วความหวังก็ต้องสลายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อกระแสความเชื่อมั่นในนโยบายสนับสนุนคริปโตของรัฐบาลทรัมป์เริ่มแผ่วลง บิตคอยน์ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลหลักของตลาดร่วงลงอย่างต่อเนื่อง จนหลุดระดับ 100,000 ดอลลาร์สหรัฐไปอยู่ที่ 93,714 ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งต่ำกว่าราคาปิดเมื่อสิ้นปีที่แล้วเสียอีก ย้อนกลับไปในช่วงที่ทรัมป์เพิ่งได้รับชัยชนะ และประกาศสนับสนุนคริปโตอย่างเต็มที่ แต่แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ราคาบิตคอยน์ร่วงลงอย่างรวดเร็ว สาเหตุหลักๆเกิดขึ้นหลังจากที่บิตคอยน์ขึ้นไปแตะจุดสูงสุดได้เพียง 4 วันเท่านั้น และการออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับมาตรการภาษีนำเข้าแบบไม่คาดฝันของโดนัลด์ทรัมป์ก็ทำให้ตลาดทั่วโลกปั่นป่วน เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2025 มูลค่าของบิตคอยน์อยู่ที่ 95,370 ดอลลาร์สหรัฐ อ้างอิงจาก CoinMarketCap ข้อมูลเพิ่มเติม ไม่มี แมทธิว โฮแกนประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุนของ Bitwise Asset Management ให้ความเห็นว่า ตอนนี้ตลาดโดยรวมอยู่ในโหมดหลีกเลี่ยงความเสี่ยง ตลอดเดือนที่ผ่านมานักลงทุนรายใหญ่ ตั้งแต่กองทุน ETF ไปจนถึงบริษัทขนาดใหญ่เริ่มถอยห่างจากตลาดอย่างเงียบๆทำให้บิตคอยน์ขาดแรงหนุนจากเงินทุนไหลเข้าซึ่งเคยเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้ราคาพุ่งสูงขึ้น นอกจากนี้ตลาดหุ้นเทคโนโลยีที่เคยร้อนแรงก็เริ่มแผ่วลงเช่นกัน ตลอดทั้งปีที่ผ่านมานักลงทุนสถาบันถือเป็นเสาหลักที่ค้ำจุนความน่าเชื่อถือ และราคาของบิตคอยน์โดยข้อมูลจากบลูมเบิร์กข้อมูลเพิ่มเติม ไม่มี ระบุว่ากองทุน ETF ต่างๆ มีเงินไหลเข้ามากกว่า 25,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลให้สินทรัพย์รวมพุ่งขึ้นแตะ 169,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กระแสเงินทุนที่ไหลเข้าอย่างสม่ำเสมอช่วยสร้างภาพลักษณ์ให้บิตคอยน์เป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงที่สามารถรับมือกับเงินเฟ้อการอ่อนค่าของเงิน และความผันผวนทางการเมืองได้แต่เรื่องราวเหล่านี้กำลังสั่นคลอนทำให้ตลาดต้องเผชิญกับแรงกดดันรูปแบบใหม่ ที่เงียบกว่าเดิมแต่กลับทำลายเสถียรภาพได้ไม่แพ้กัน เจคนิสนักวิเคราะห์อาวุโสจากแนนเซนอธิบายว่า การเทขายครั้งนี้เกิดจากหลายปัจจัยทั้งการขายทำกำไรของนักลงทุนระยะยาวการไหลออกของเงินทุนจากสถาบันภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน และการถูกล้างสถานะลองที่ใช้เลเวอเรจ หนึ่งในตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนคือบริษัท Strategy ของไมเคิลเซเลอร์ซึ่งเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ที่ถือครองบิตคอยน์ในปริมาณมากแต่ราคาหุ้นของบริษัทกลับร่วงลงมาใกล้เคียงกับมูลค่าบิตคอยน์ที่ถืออยู่สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนอาจไม่เต็มใจจ่ายค่าพรีเมียมอีกต่อไป บิตคอยน์คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 60% ของมูลค่าคริปโตทั้งหมด ซึ่งมีมูลค่ารวมประมาณ 3.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่ผ่านมาตลาดคริปโตได้สร้างความผันผวน ให้นักลงทุนต้องเผชิญมาแล้วหลายครั้งเคยร่วงลงไปต่ำสุดที่ 74,400 ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเดือนเมษายนปีนี้ หลังจากที่ทรัมป์ประกาศเรื่องภาษีก่อนจะดีดตัวขึ้นแล้วร่วงลง อีกครั้งเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมจากข่าวเซอร์ไพรส์เรื่องภาษี ส่งผลให้เกิดการล้างพอร์ตครั้งใหญ่บลูมเบิร์กรายงานว่าตลาดคริปโตยังไม่ฟื้นตัวจากเหตุการณ์นั้นความเสียหายทางจิตวิทยาที่นักเทรดได้รับ ยังคงทำให้ผู้เล่นรายใหญ่ลังเลและต้องใช้เวลาและการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พวกเขากลับมามั่นใจ คริสเวสตันหัวหน้าฝ่ายวิจัยของ Pepperstone Group กล่าว และนี่คือจุดที่น่าสนใจ การปรับตัวลงครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อเหรียญขนาดเล็ก ที่มีสภาพคล่องต่ำ ซึ่งมักถูกเทรดเดอร์เลือกใช้เนื่องจากมีความผันผวนสูง และให้ผลตอบแทนดีกว่าในช่วงตลาดกระทิงแต่ดัชนี Market Vector ที่ติดตามคริปโต 50 อันดับล่างจากกลุ่ม 100 เหรียญใหญ่กลับร่วงลงไปแล้วประมาณ 60% ตั้งแต่ต้นปี คำถามชวนคิด คุณคิดว่าตลาดคริปโตจะฟื้นตัวกลับมาได้หรือไม่ ปัจจัยอะไรที่จะส่งผลกระทบต่อราคาบิตคอยน์ในอนาคต มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย